สวัสดีครับพ้อกับคนแรมทางอีกเทื่อนึงครับมื้อนี้เป็นยามแลงๆของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฮาพาทุกคนมาอยู่ที่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งสอง จากโตจังหวัดบึงกาฬมุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครพนมครับ เฮาพาหมู่เฮามามื้อนี้เพราะว่าได้ยินเพิ่นซาเพิ่นลือว่าอยู่อำเภอบุงคาบึงกาฬข้างหน้าใกล้ๆเฮานี่เพิ่นมีถนนตัดใหม่เลียบลำโขงวิวทิวทัศน์นี่งามงามว่าซั่นแล้วก็อยู่บ่ไกลแค่สามสิบกิโลจากโตเมืองบึงกาฬเลยชัยพรไปหน่อยนึงพะนะ ไปครับหมู่เฮามาไปเบิ่งนำกัน ว่าสิเป็นจั่งใดสมเพิ่นซาเพิ่นลือบ่ครับ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ้านชัยพรล่ะครับข้างหน้าเฮาก็สิเป็นสี่แยกไฟแดงคือสิอีกบ่ไกลก็สิฮอดหม้องที่เฮาสิไปล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกลิ้นแสะๆอยู่นี่ติครับเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดครับเพราะว่าเป็นมื้อที่พายุเข้าอีสานบ้านเฮาพอดีพอดีครับเฮาขับรถมานี่ก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่ครับแต่เฮาคิดว่าเฮาอาจสิโชคดีก็ได้ถ้าหาเฮาไปฮอดหม้องที่เฮาสิไปเบิ่งแล้วหาฝนเอี้ยนให้เฮาเบิ่งจักหน่อยก็สิเป็นผลดีครับเพราะว่าวิวทิวทัศน์หน้าฝนนี่สิมีเมฆหมอกเหมยให้เฮาเห็นนำนั่นแหมครับเฮาก็เลยตัดสินใจพาหมู่เฮามานี่ล่ะครับ บ้านป่าเมืองเหืองวัดป่าเมืองเหือง ครับเฮาเพิ่งขับรถกายนี่ครับ ออกจากตัวเมืองบึงกาฬมาประมาณสามสิบโลว่าซั่นครับ กะสิฮอด ถนนตัดใหม่ที่ว่านี่ครับตอนนี้เฮาก็มายี่สิบกว่ากิโลแล้ว ถนนหนาสิอยู่ข้างหน้าซ้ายมือครับ ตอนนี้เฮามาฮอดบ้านบางบาท หน่วยบริการข้อมูลทางหลวงอยู่ทางขวามือนี่ครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่ร่มรื่นสวยงามอีกเส้นหนึ่งเลยครับเส้นระหว่างบึงกาฬไปนครพนมนี่โดยเฉพาะช่วงบุงค่านี่ครับ เลยสะพานนี้ไปกับเขาเขตอำเภอบุงคาแล้วครับคือสิใกล้ฮอดละละหมู่เฮาไปซาๆสบายๆเบิ่งวิวทิวทัศน์ไปนำเนาะครับเนาะ ถนนช่วงนี้สิโค้งเข้าหาแม่น้ำโขงครับเลียบแม่น้ำโขงเลยซ้ายมือเฮานี่ครับ หัวมือเฮานี่คือหยังน้อครับ มีเทิงรูปช้างเทิงรูปกระปอม กระปอมสีเขียวเงาๆเลย สถานีควบคุมไฟป่าภูวัวภูลังกาครับ หัวมือที่เฮากายมานี่ครับ เพิ่นบอกว่าเลยนี่ไปแล้วให้ ชะลอครับเพราะว่าทางเลี้ยวโอนี่เด้ น่าสิแม่นล่ะครับเฮาน่าสิเลยแล้ว เฮาน่าสิเลยแล้ว ต้องได้ถอยแล้ว ลองเข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าพอเห็นไฟป่าแล้วให้เตรียมเลี้ยวซ้ายว่าซั่น กาดสิแม่นก็ได้ครับนี่แม่โขงสกายรีสอร์ท บ่แน่ใจว่าเส้นนี้หรือบ่ได้ครับ แต่เฮาก็ไปลุ้นนำกันเพราะเฮาก็บ่เคยมา ทางก็เริ่มผุพังแล้ว บ่แม่นก็แล่นกลับตัวแล้วเนาะครับเนาะ เริ่มเห็นภูเขาแล้วครับอาจสิแม่นก็ได้ แม่โขงสกายรีสอร์ทอ๋อ อาจสิแม่นนะครับเด้อน่าสิแม่นถนนเส้นนี้แม่นแม่นครับถนนเส้นนี้ละ อันบ่ฮู้เลขถนนครับ เฮาเลยชัยพรมาเลยบ้านบางบาทมาเนี่ยให้เฮา เตรียมเลี้ยวเลยนะครับเด้อเพราะว่าพ่อเห็นไฟป่าปั๊บอยู่ขวามือน่ะสิได้เลี้ยวซ้ายทันทีเลยครับผม ให้พ่อเห็นไฟป่าเนี่ยให้ผ่อนทันทีเลย พอพ้นไฟป่ามาปั๊บกับแม่นเลยครับ อยู่ซ้ายมือเลี้ยวซ้ายเด้อครับเด้อ เลยบ้านบางบาทมาน้อยหนึ่ง เห็นน้ำโขงอยู่ซ้ายมือแล้วครับตอนนี้ครับ แต่ยังบ่ทันเห็นความสวยงามที่ตามที่เพิ่นซาเพิ่นลือเท่าใดครับลมลื่นอยู่หันบ่ทันได้สวยงามเบิ่งมุมนี่ครับ ว้าวโอ้งามอยู่ครับงามอยู่มุมนี่งามงาม งามมุมนี่งามเลยล่ะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับเฮาไปเรื่อยๆอาจสิมีมุมที่งามกว่านี้เดี๋ยวถ้ามีหม่องจอดรถถ่ายรูปได้เฮาก็สิจอดครับ อันนี้มีก้อนหินเห็นเพิ่นมาถ่ายรูปอยู่ บ่ถ่ายล่ะ หรือว่าฤดูฝนนี่มันหญ้าขึ้นหลายบ่ครับ ก็เลยบ่งามคือจังฤดูอื่นๆบ่ ก็เป็นไปได้เด้ครับ ว้าวมุมนี่งามขนาดเลยครับนี่มุมนี่งามขนาดเลยเนี่ยเป็นทาง ลง เนินลงมานะครับหักศอกเห็นลำน้ำโขง โอ้งามครับงาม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 เลยครับมุมนี่ครับมุมนี่สวยมาก ครับ งามงามงาม มุมนี่งามขนาดเลย น้ำโขงหลายเด้ครับขึ้นมาจนชิดฝั่งเลยตอนนี้ อืม ถ้าเป็นยามมื้อเช้าตะเว้นขึ้นนี่ตะเว้นสิขึ้นทางหน้าเฮานี่ครับแห่งสิงามคักครับ อ๋อเพิ่นกำลังเฮ็ดกันตะลิงพัง อืมแสดงว่าตะลิงแถวนี้พังหลายครับ โอ้น้ำหลายครับน้ำหลาย คุณ สิว่าเพิ่นชำนาญครับอยู่ไกลๆผมยังเห็นคนหาปลาพายเรือน้อยหาปลานี่ครับ ห้วยเรือ สงสัยสิเฮ็ดใหม่ซ้ำแต่เมื่อกี้นี่มั้งครับนี่อันนี้มันเป็นทางเก่าแล้วนี่ ผ่านหมู่บ้านชุมชนต่างๆแล้วนี่ เข้าหมู่บ้านมาแล้วครับนี่ จักมันบ้านหยัง อบต.หนองเดินครับจักมันบ้านหยัง น่าสิมีเท่านั้นแหละครับเพราะว่าเขาชุมชนมาแล้วนี่ อันนี้เฮามาฮอดโบสถ์คริสต์ นะครับ มาฮอดโบสถ์คริสต์ วัดแม่พระถวายพระกุมารในพระวิหาร น่าสิหมดแล้วล่ะครับ หรือจังใดเดี๋ยวเฮาลองเลาะไปอีกน้อยนึง เฮาลองเลาะไปเล่นข้างวัดบ่ครับว่ามีทางไปบ่ เดี๋ยวเบิ่งกัน มีทางอ้อมไปบ่มีอยู่ครับเดี๋ยวเราไปอ้อมวัดลองเบิ่ง มันเป็นทางในชุมชนนะครับ ขอโทษครับที่เพิ่นว่าทางตัดไม้เลียบโขงมีซ้ำนั่นบ่มีซ้ำทางเฮาเข้ามาบ่ เพิ่นว่าทางตัดไม้เลียบโขงงามๆว่าซั่นอยู่ไสนอ อ๋อทางออกแม่นบ่ครับน้อยๆนั่น อ๋อผมเราว่ามันเลียบไปเรื่อยๆคันดอก <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ ผมมีหน่อยๆนั่นแหละครับ อันนี้หยังเพิ่นน้อนี่ อันนี้หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวน่าจะเป็นศาลาเบิงวิวทิวทัศน์ของเพิ่นครับ อ๋อนี่เป็นศาลาเบิงวิวทิวทัศน์ของอบตเพิ่น ของอบตหนองเดินเพิ่น อืม อันนี้เป็นของวัด เดี๋ยวลองเข้าไปเบิงลองเบิงเนาะครับเนาะ ลองเข้าไปเบิง ว่าเพิ่นมีหยังให้เฮาเบิง อืม คักแท้ ห้วยเล็บมือพะนะครับเพิ่นว่า เป็นห้วยเล็บมือว่าซั่นนี่ ลองไปเบิ่งเฮาเป็นแนวใด โบสถ์เพิ่นเป็นโบสถ์เก่าๆขลังขลังครับ เบิ่งแล้วเป็นตาขลังขนาดเลยครับ อันนี้ต้นจามจุรีร้อยปี เพิ่นบอกว่าต้นสำสาหรือต้นจามจุรีต้นนี้ปลูกมาพร้อมกับโบสถ์ที่เฮาเบิ่งเป็นตาขลังๆวังหันครับร้อยกว่าปีแล้วว่าซั่นผู้ปลูกก็คือมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสที่เขามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกอยู่บ้านห้วยเล็บมือนี่ว่าซั่น แต่ก่อนสิมีอยู่สี่ต้นพะนะ ถูกฟ้าผ่าตายกับตายไปตามอายุขัยเหลือต้นนี้ต้นเดียวโคโลว่าซั่นครับ ท่าน้ำโขงบ้านห้วยเล็บมือเนี่ยครับวิวงามงามครับมีเฮือหาปลาไทบ้านเป็นเฮือนแพมาจอดเทียบท่าพร้อมครับ ฝั่งตรงข้ามสิเป็นสปป.ลาวครับแต่บ่แน่ใจว่าเป็นแขวงบริคำไซหรือแขวงคำม่วนครับตรงกันข้ามกับหม่องเฮาอยู่นี่ครับ พอดีมีอ้ายไทบ้านเพิ่นเห็นคนแปลกหน้าเพิ่นเลยย่างมาถามพอฮู้ว่าเฮาแวะมาเที่ยวเพิ่นก็แนะนำหลายอย่างแล้วก็ให้เฮาอ่านเบิ่งประวัติหมู่บ้าน เป็นตะงึดแหมครับพี่น้องบ้านห้วยเล็บมือนี่เพิ่นมีชาติพันธุ์เป็นขมุแหมครับขมุหรือไทเทิงแหม อพยพมาแต่สปป.ลาวตั้งแต่สมัยสงครามจีนฮ่อประมาณพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบแปดพู้นครับ ที่เฮางึดนี่เฮาฮู้อยู่ว่ามีพี่น้องชาติพันธุ์ขมุนี่อยู่ในเมืองไทยนำแต่เฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อเห็นแต่อยู่ในสปป.ลาว ถ้าเป็นลาวเหนือนี่ตั้งแต่หลวงพระบางขึ้นไปสิมีแต่พี่น้องชาติพันธุ์ขมุนี่แหละเป็นประชากรส่วนใหญ่เลยเพิ่งเทื่อแรกของชีวิตตะพัดเกิดครับที่เห็นหมู่บ้านขมุอยู่บ้านเฮาแม่ครับอยู่ไกลซ่านดังเฮานี่พร้อมแม่ ระหว่างที่เฮาอ่านป้ายประวัติหมู่บ้านอยู่อ้ายเพิ่นผันย่างไปแล้วก็เลยบ่ได้ถามว่าซุมื้อนี่พี่น้องบ้านห้วยเล็บมือนี่เพิ่นเว้าขมุได้บ่ครับ แต่เฮาก็สิหาโอกาสมาเบิ่งงานบุญประเพณีเพิ่นอยู่ครับเพิ่นต้องมีล่ะเฮาอยากเห็นครับ พ่อปู่สำสาต้นนี้แล้วก็เฒ่าอีหลีครับจักมอดจักเฟิ่นโอบเต็มต้นอยู่ครับปานผู้เฒ่าใส่เสื้อเฮ็ดอุยุอยู่ครับ ฟ้าฝนก็จักแม่นเป็นใจครับตั้งแต่เฮามาฮอดบ้านห้วยเล็บมือนี่บ่มีฝนลงมาเลยครับแต่ว่าก็อยากตกอยู่เป็นยางอยู่หันบ่ตกครับโอ้จังมันดีหลายขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อฟ้าฝนเอ้ย ปะครับหมู่เฮาลาพ่อปู่เฒ่าร้อยกว่าปีออกเดินทางต่อครับเฮาบัดนี้ หมู่เฮาจักแม่นโชคดีหลายครับตั้งใจว่าสิพาหมู่เฮามาเลาะเล่นเลียบริมโขงซื่อๆผันมาเห็นหมู่บ้านพี่น้องชาติพันธุ์ขมุลับๆบ้านห้วยเล็บมือไหมครับโอ้จังมันดีหลายจังมันบุญวาสนาจังใดจังมาหลี่อยู่ลับๆอยู่ริมโขงจังซี่ไหมครับ พี่น้องบ้านห้วยเล็บมือเนี่ยเพิ่นศรัทธาในพระคริสตศาสนาอีหลีเด้ครับกายมานี่หลายเฮือนเฮาเห็นเพิ่นปั้นรูปถ้ำประดิษฐานพระแม่มารีอยู่ในถ้ำไหมครับเฮ็ดงามงามหลายเฮือนเลยเด้ครับแปลกตาดีคือกันถ้าบ่ว่าย้านฝนตกห้ำทางนี่สิพาหมู่เฮาเลาะบ้านจักรอบอยู่ครับแต่ย้านฝนมาก่อนพอตอนนี้ย้อยเป็นยางอยู่ สิพาหมู่เฮากลับทางเก่าไปเบิ่งถนนเลียบลำโขงอีกจักรอบครับ ก้อนหินก้อนใหญ่ๆอยู่ขวามือเฮานี่คืองามแท้ครับถ้าขึ้นไปยืนเทิงหันเบิ่งวิวนี่สิเป็นตางามครับเดี๋ยวสิจอดรถพาหมู่เฮาไปเบิ่งจักหน่อยครับ เพิ่นเพิ่นน่าสิเอามาวางไว้มั้งครับนี่เหมือนคือกันกับ เพิ่นตั้งใจวางไว้นี่ล่ะ ครับคือกันกับตั้งใจวางไว้ให้เฮามาถ่ายรูปนี่ล่ะครับ บ่น่าสิเป็นเองเลยเอ๊ะถ้าวางไว้คือสิก้อนใหญ่แท้ครับ ใหญ่เด้อนี่พู้นน่ะ อาจสิวางแต่ก้อนน้อยๆครับที่ขึ้นมานี่ครับ หน้าฝนรกครับเลยบ่งามปานใด นั่นไหมครับตางึดไทบ้านที่เพิ่นหาปูหาปลาอยู่นั่นไหมน้ำหลายๆไหม เพิ่นลอยเรือหาปลาอยู่นั่นไหมครับ คุณไหม เห็นบ่ครับ น้ำหลายๆซะมาเก่งแต่ได้น้ำหลายๆไหลๆไหมแล้วบ่ย้านไหมครับ หาปลากุบอยู่ไหมไทบ้านไหมโอ้จังมันเพิ่นลูกแม่น้ำคักเนาะ จังเพิ่นลูกน้ำโขงคักตาสะอ่อน โอ้น้ำเต็มอยู่ครับเบิ่งแหน่ น้ำหลายครับ เป็นถนนเฮ็ดใหม่เส้นสั้นๆครับ เลียบโขงลงมาก็งามอยู่ พอเป็นวิวทางโค้งแต่เฮามาหน้าฝนหญ้าหลายบดบังครับ แล้วบ่เห็นความงามเท่าใด ก้อนหินก้อนนี้ก็งามครับนี่เป็นหินทรายนี่งามเลย หินสามวาฬน้อยพุ่นตัวนี้ ครับทางขึ้นมา โอ้งามงาม เนินหม่องนี่ถ้ามันเพิ่นตัดวัชพืชตัดหญ้าตัดหญ้าออกดีๆเนี่ยเฮ็ดเป็นเดินโล่งๆลงไปหาน้ำโขงพุ่นเฮาว่าสิเป็นจุดชมวิวน้ำโขงที่งามที่สุดของถนนเลียบลำโขงของจังหวัดบึงกาฬอีหลีเลยครับนี่ ฝนกะเปาะแปะเปาะแปะมาแล้วครับไปเฮาเดินทางต่อครับเดี๋ยวฝนห้ำทางมืดค่ำมามันสิไปยากมายากครับ หมู่เฮาผู้ใดกายไปกายมาทางบึงกาฬหรือว่ามาบุ่งคล้าครับถ้าอยากมาเลาะเลียบริมโขงถนนเส้นนี้ก็ลองมาเลียบเบิ่งเด้อครับ เป็นถนนสั้นๆที่เชื่อมบ้านห้วยเล็บมือออกมาทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสองเยื้องๆกับสถานีควบคุมไฟป่าภูงัวภูลังกา ห่างจากโตเมืองบึงกาฬแค่สามสิบกิโลครับเฮาออกจากเมืองมาฮอดที่ทำการสถานีควบคุมไฟป่าก็เตรียมเลี้ยวซ้ายได้เลยครับ ตอนนี้เฮาก็กลับมาสอดออกทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสองแล้วครับเฮาสิเลี้ยวขวากลับเข้าเมืองบึงกาฬละครับบัดนี้ครับ ซ้ายมือเฮาก็สิเป็นสถานีควบคุมไฟป่าภูงัวภูลังกาล่ะครับ มาฮอดหม่องนี้ก็ถึงเวลาที่หมู่เฮาสิได้ลำลาบุ่งคล้าแล้วก็สิถือโอกาสนี้ลำลาหมู่เฮาทุกคนครับถ้ามักคอนเทนต์แนวนี้จังใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับเด้อเราฝากเป็นกำลังใจให้เฮานะครับซอยกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ